โรงเรียนเกษตรกร เป็นกระบวนการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม ที่นำมาใช้ในงานส่งเสริมการเกษตร มีเกษตรกรเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ โดยเน้นการปฏิบัติของเกษตรกร เริ่มตั้งแต่การวางแผน สำรวจ วิเคราะห์ ทดลอง และปฏิบัติ ตั้งแต่เริ่มการเพาะปลูก จนถึงการเก็บเกี่ยว โดยใช้หลักการการจัดการศัตรูพืชด้วยวิธีผสมผสาน โรงเรียนเกษตรกรบ้านแค ตำบลฟ้าหวน อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร โดยทุกครั้งก่อนเริ่มการเรียนรู้ จะทำกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ กิจกรรมนำเข้าสู่บทเรียน และทบทวนบทเรียน เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่บทเรียน โดยกลุ่มเกษตรกรจะมีการวิเคราะห์ปัญหา และความต้องการในพื้นที่ โดยใช้ข้อมูลของสมาชิกทุกคน พร้อมทั้งค้นหาสาเหตุของปัญหา โดยการจัดทำปฏิทินการปลูกพืช เพื่อเป็นการคิด วิเคราะห์ และหาข้อสรุปร่วมกัน จากนั้นร่วมกันพิจารณาแนวทางการแก้ไขปัญหา เน้นการใช้หลักการจัดการศัตรูพืชด้วยวิธีผสมผสาน
ลดการใช้สารเคมีโดยใช้ชีวพันธุ์
มีการจัดทำแปลงเรียนรู้เพื่อศึกษา ทดสอบ จากการปฏิบัติจริงในแปลงเรียนรู้ และสรุปผลจากการปฏิบัติของตัวเกษตรกร เพื่อให้ได้เห็นถึงปริมาณผลผลิต การลดต้นทุน และความปลอดภัยของผู้ผลิตและผู้บริโภค รวมทั้งขยายผลสู่ชุมชนและเกษตรกรรายอื่นต่อไป
สวัสดีครับ ผมนายสมศักดิ์ชัยปัญญา ประธานศูนย์นะครับจัดการศัตรูพืชบ้านแก่ตำบลป่าหวน อำเภอค้อวังจังหวัดยโสธร ได้เข้าร่วมอบรมนะครับตามกระบวนการโรงเรียนเกษตรกร ซึ่งก็ได้รับความรู้นะครับในการจัดการศัตรูพืช แบบผสมผสาน ทำให้สามารถวินิจฉัย ศัตรูพืชได้รวมทั้งป้องกันกำจัดที่ถูกวิธี และสามารถลดต้นทุนนะครับในการใช้สารเคมี โดยใช้ชีวพันธุ์แทนนะครับ เพื่อความปลอดภัย กับผู้ผลิตและผู้บริโภคครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางหน่วยงานเกษตรเพราะว่าจะเป็นทางเกษตรอำเภอเกษตรจังหวัดนะครับที่เพิ่นติดตามโครงการโรงเรียนเกษตรกรที่ได้ช่วยเหลือทางเกษตรกรเพื่อลดต้นทุนลดละในการใช้สารเคมี มามาใส่ชีวพันธุ์แทนนะครับขอขอบคุณครับ
ค่ะในส่วนของเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตร ที่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับ รูปแบบการส่งเสริมการเกษตรโดยระบบโรงเรียนเกษตรกรนะคะ ก็ โรงเรียนเกษตรกรเป็นรูปแบบของการส่งเสริมที่ส่งเสริมสนับสนุนให้เกษตรกรมีการเรียนรู้ด้วยตนเองนะคะ และก็สามารถที่จะใช้ได้กับทุกพืชทุกพื้นที่นะคะ และที่สำคัญก็คือเป็นการ ฝึกฝนให้เกษตรกรเนี่ยได้เรียนรู้ในเรื่องของการวินิจฉัยโรคและแมลงศัตรูพืช ฝึกให้เกษตรกรมีการวิเคราะห์และก็วางแผนการป้องกันกับกำจัดศัตรูพืชนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิธีผสมผสานกระบวนการที่ส่งเสริมสนับสนุนให้การรวมกลุ่มของเกษตรกร รวมทั้งการส่งเสริมการเกษตร ให้สอดคล้องกับ สิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบันมากขึ้น
จัดการศัตรูพืชชุมชนบ้านแข